สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 17 เดือน 12 ปี 2565 ครับ มายกยอ ยกสะดุ้งกันครับพี่น้อง วันนี้อยากกินปิ้งปลาขาวตำบักหุ่งเนาะ พันกับผักสลัดเนาะครับ แซ่บๆ เด้อพี่น้องครับ มารับชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้อะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ ว่าจะได้ปลาไหม ไปปิ้งกับพันตำบักหุ่งไหมนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ โอ้ ปลาขาวใหญ่ ปลาขาวใหญ่พี่น้อง ปลาขาวใหญ่ โอ้ ปลาขาวใหญ่ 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 เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เต็มมือเลย ปลาขาวใหญ่ ปลาขาวสองตัวครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง ขาดอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวหนึ่งเด้อ ปลาขาวครับ กำลังแซ่บเลยครับพี่น้อง ปลาอะไร โอ้ ปลาขาวใหญ่ ปลาขาวใหญ่ ปลาขาวใหญ่ครับพี่น้อง ปลาขาวใหญ่ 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 เราจะได้ปิ้งแลง ปิ้งเช้า ปิ้งงายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง ติดอยู่ข้างนอกนะ อย่าหลุด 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 ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง ขาวตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ กำลังจะหลุด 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 หัวสุกแล้ว หัวสุกแล้ว ขนาด 2 เซนแล้วพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ ปลานี่เขาเรียกปลาอะไรครับพี่น้อง ทางหนองคายเรียกปลากาเด้อ ทางอำเภอนางรองบุรีรัมย์เราเรียกปลากระตับนะครับ ทางเหนือทางใต้เรียกอะไรเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ครับ สรุปยกยอนี้เด้อครับพี่น้อง วันที่ 17 นะครับ เดือน 12 ปี 2565 นะครับพี่น้อง สรุปยกยอวันนี้เด้อ ที่กลับบ้านก่อนเด้อพี่น้อง พอจะได้กินอยู่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับปลาขาวล้วนๆเลยพี่น้อง ดูครับ ดูปลาเห็นไหม มีแต่ปลาขาวเด้อพี่น้อง พอได้ปิ้งสักแหนบหนึ่งอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง